สวัสดีค่ะ
วงในเผยเบื้องหลังดีลณเดชน์ คูกิมิยะ รับบทชารีฟในละครเวที ฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อบอย ถกลเกียรติ วีวัน บิ๊กบอสแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้ออกมาเปิดเผยการกลับมาของละครเวที ฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล และที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ ก็คือ ได้พระเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ มารับบทเป็นชารีฟอีกด้วย ล่าสุดบอย ทิติพร นักข่าวสายบันเทิงชื่อดัง ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊ก The Entertainment ถึงดีลลับๆของณเดชน์ที่มารับเล่นฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล คุณบอยติดต่อณเดชน์ระหว่างช่วงคาบเกี่ยวการต่อสัญญากับช่องสาม แต่ตอนนี้ณเดชน์เซ็นสัญญาต่อกับช่องสามแล้ว ห้า ปี และสามารถเล่นฟ้าจรดทรายได้ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไปโปรโมทที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ในขณะที่คนจะมารับบทเป็นมิเชล นางเอกของเรื่องนั้น นักข่าวคนดังคิดว่าน่าจะเป็นแก้มกุล นางเอกจากเรื่องพิศวาส เดอะมิวสิคัล นั่นเอง บอกเลยว่าน่าดูมากๆเลยทีเดียว รอติดตามชมกันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ